สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 10 ที่สุด วันนี้เราจะไปจัดอันดับ 10 เทศบาลที่มีพนักงานมากที่สุด ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เราไปเริ่มที่อันดับ 10 กันเลยครับ เทศบาลนครปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เทศบาลนครปากเกร็ดเป็นเทศบาลที่มีประชากรหนาแน่น โดยมีประชากรเกือบ 200,000 คน มีนายวิชัยบรรดาศักดิ์เป็นนายกเทศมนตรี มีพนักงานเทศบาลหรือข้าราชการของเทศบาล ซึ่งไม่รวมครูเทศบาลจำนวน 229 คน โดยแบ่งเป็น 3 สำนักและ 5 กอง และมีกองทะเบียนราษฎรและบัตรประชาชนด้วยนะครับ อันดับที่ 9 เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีพนักงานเทศบาล 239 คน มีนายกธีรกิจหวังมุทิตากุลเป็นนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานี มีส่วนราชการหลักก็คือสำนักการช่าง สำนักการศึกษา สำนักการคลัง สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีกองสารสนเทศภาษีและทรัพย์สินเป็นกองน้องใหม่นะครับ อันดับที่ 8 เทศบาลนครอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี มีพนักงานเทศบาลจำนวน 245 คน มีนายกตุ๋งหรือนายอิทธิพลตรีวัฒน์สุวรรณเป็นนายกเทศมนตรีนครอุดรธานี โดยแบ่งส่วนราชการเป็น 5 กอง 5 สำนัก ได้แก่สำนักปลัด สำนักการช่าง สำนักการศึกษา สำนักการคลัง สำนักการสาธารณสุข กองการแพทย์ กองสวัสดิการและสังคม กองวิชาการและแผนงาน กองทะเบียนราษฎร และกองสารสนเทศและภาษี อันดับที่ 7 เทศบาลนครภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต มีพนักงานเทศบาล 249 คน มีนางสมใจสุวรรณสุภนาเป็นนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต แบ่งส่วนราชการเป็น 4 สำนักและก็ 6 กอง ได้แก่สำนักการช่าง สำนักการคลัง สำนักปลัดเทศบาล สำนักการศึกษา และก็มีกองการแพทย์และกองประปาที่เพิ่มมานะครับ อันดับที่ 6 เทศบาลนครแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี มีพนักงานเทศบาลซึ่งเป็นข้าราชการจำนวน 280 คน แบ่งส่วนราชการเป็น 4 สำนักและก็ 4 กอง ได้แก่สำนักปลัดเทศบาล สำนักการคลัง สำนักการช่าง สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองวิชาการและแผนงาน กองการศึกษา กองช่างสุขาภิบาล และกองสวัสดิการและสังคม แล้วก็งานตรวจสอบภายใน อันดับที่ 5 เทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีพนักงานเทศบาลตามกรอบอัตรากำลัง 332 คน และมีคนครองตำแหน่ง 281 คน มีนายอมรวงศ์วรรณ ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรี แบ่งส่วนราชการออกเป็น 6 สำนักแล้วก็ 2 กอง ได้แก่สำนักปลัดเทศบาล สำนักการช่าง สำนักการคลัง สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สำนักการศึกษา กองวิชาการ กองสวัสดิการสังคม อันดับที่ 4 เทศบาลนครขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น มีพนักงานเทศบาลตามกรอบอัตรากำลัง 349 อัตรา แต่มีพนักงานเทศบาล 287 คน มีส่วนราชการ 6 สำนัก แล้วก็ 1 กองได้แก่สำนักการช่าง สำนักการคลัง สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สำนักการศึกษา และก็สำนักสวัสดิการสังคม อันดับที่ 3 เทศบาลนครนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา มีพนักงานเทศบาลตามกรอบอัตรากำลัง 466 อัตรา แต่มีพนักงานเทศบาลที่ครองตำแหน่ง 369 คน ส่วนราชการที่เป็นสำนักได้แก่สำนักปลัดเทศบาล สำนักการช่าง สำนักการคลัง สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สำนักการศึกษา แล้วก็มีสำนักการประปานะครับ มีกิจการประปาเป็นของตนเอง อันดับที่ 2 เทศบาลนครนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี มีนายสมนึกธนเดชากุลเป็นนายกเทศมนตรี มีพนักงานเทศบาลซึ่งเป็นข้าราชการจำนวน 380 คน แบ่งส่วนราชการเป็น 5 สำนัก 5 กอง แล้วก็ 2 แขวง อีกกองที่ไม่ได้คุ้นคือกองส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวและกีฬา และเทศบาลที่มีพนักงานเทศบาลมากที่สุดก็คือเทศบาลนครเชียงใหม่ มีนายกทัศนัยบูรณุปกรณ์เป็นนายกเทศมนตรี มีส่วนราชการ 5 สำนัก 2 กอง และก็ 4 แขวง